ครับข่าแก่ครับ พอดีว่าซื้อเขามา200กว่าโลเนี่ยพอดีว่าจะเอามาทำพริกลาบทำพริกแกงที่นี่ เขาล้างบ่ค่อยสะอาด ไอ้ตัวนี้ล้างดีหน่อย ไอ้ตัวนี้บ่ค่อยสะอาดนี่จะต้องล้างใหม่นะ เดี๋ยววันนี้จะ มีวิธีว่าเราจะล้างแบบไหนก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างให้ดูว่าวิธีใหม่นี่บ่ได้เอาแป้งมาถูอย่างแต่ก่อนละมีวิธีล้างใหม่ช่วงนี้ เนี่ยไอ้ที่ว่า มันเป็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันล้างไม่สะอาดมัน ฟันก่อนเนี่ย มีขี้ดินมีอะไร อยู่ในร่องเต็มหมด ต้องฟันทำไมฟันก็ล้างไม่สะอาด นี่
สี่อันสี่อัน
ฟัน นี่ก็เหมือนกันนะมันอยู่ในแง่
เนี่ยทำได้
ต้องฟันออกก่อนนะ ขี้ดินเต็มหมด
ละมุดหวานละมุด
ไปล้างก่อน มาถึงแล้วเอาใส่เลย เดี๋ยวเปิดน้ำใส่ เปิดน้ำใส่พอท่วมๆก่อน เครื่องล้างนี่ซื้อมาล้างโดยเฉพาะ ซื้อมาใหม่ๆเลยไม่ได้เอาไปซักผ้าหรอกนะเอามาล้างโดยเฉพาะ ต้องใส่น้ำให้ขึ้นมาอีกสักหน่อย อันนี้ล้างเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ล้างเสร็จแล้ว ขั้นตอนในการหั่นข่า ตอนนี้กำลังหั่น